nithaninlife เล่าชีวิตในนิทาน
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเทพองค์สำคัญมากๆ แล้วก็เก่าแก่มากๆ องค์หนึ่งในตำนานกรีกนะครับ นั่นก็คือ Gaia หรือที่เราอาจจะคุ้นกว่าในชื่อพระแม่ธรณี Mother Earth ข้อมูลที่เราจะมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ก็มาจากหลายที่เลยครับ ทั้งงานเขียนโบราณ บทความใหม่ๆ แล้วก็บทสนทนาตามเว็บบอร์ดต่างๆ ด้วยครับ จะได้เห็นภาพรวมชัดๆ
ใช่ค่ะ Gaia เนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่แค่เทพที่ดูแลโลกนะคะ แต่ในความเชื่อกรีกโบราณ เธอคือโลก คือตัวผืนโลกเองเลย เป็นประถมเทพหรือ primordial deity รุ่นแรก ๆ เลยค่ะ เรื่องของเธอนี่เป็นเหมือนแบบว่า รากฐานของตำนานเทพกรีกทั้งหมดเลยนะ
ครับ เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือจะมาไล่เรียงเรื่องราวชีวิตของ Gaia ตั้งแต่แบบว่าจุดกำเนิดเลย การเป็นแม่ของเหล่าเทพ แล้วก็อสุรกายสำคัญสำคัญ แล้วก็บทบาทของเธอที่ซับซ้อนเหมือนกันนะถ้ามันผู้สร้างผู้ปกป้อง แต่บางทีก็เป็นคนท้าทายอำนาจซะเอง และที่น่าสนใจคือ เราจะลองเชื่อมโยงตำนานนี้กับแนวคิดวิทยาศาสตร์อย่างสมมติฐาน Gaia ด้วย แต่หลักๆ วันนี้เราจะเน้นที่ตัวตำนานเป็นหลักก่อนนะครับ เอาละครับ มาเริ่มกันเลย จุดเริ่มต้นทั้งหมดเลยนะครับ มันมาจาก Chaos ก็คือความว่างเปล่า ความไร้ระเบียบ ตำนานเก่าสุดๆ อย่างทีโอโกนีของกวีเฮซิออดเนี่ย เล่าว่าจาก Chaos นี่แหละครับ ที่มีสิ่งต่างๆ เกิดขึ้นมา หนึ่งในนั้นก็คือ Gaia ผืนพิภพนี่เอง เกิดมาพร้อมๆกับทาทารัส หรือขุมนรกใต้โลก อีรอส พลังแห่งความรัก แล้วก็นิกซ์ที่เป็นกลางคืน กับอิริบุสความมืด
อืสิ่งสำคัญเลยคือต้องเข้าใจว่า Gaia ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาบนโลก แต่เธอคือโลกจริง ๆ ร่างกายของเธอก็คือแผ่นดิน คือภูเขาทุกอย่างที่เราเหยียบย่ำสัมผัสได้นี่แหละค่ะ มีตำนานที่เล่าภาพเลยนะว่า การขยับตัวของเธอเนี่ยก่อให้เกิดเป็นภูมิประเทศ แบบว่าสันหลังกลายเป็นภูเขาโอเรียโนส เหงื่อกลายเป็นทะเล ปอนตัส อะไรแบบนี้ เธอคือโลกที่มีชีวิตนะคะ
ครับผม และเธอก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนานนะครับ หลังจากนั้น Gaia ก็สร้างอูรานอสหรือท้องฟ้าขึ้นมา เหมือนเป็นหลังคาปกคลุมตัวเอง และอูรานอสเนี่ยก็มีตัวตนมีชีวิตจิตใจเหมือนกัน ก็กลายมาเป็นสามีคนแรกของเธอด้วย แล้วทีนี้ก็มาถึงยุคของการให้กำเนิดแล้วครับ Gaia กับอูรานอสมีลูกรุ่นแรกด้วยกันคือเหล่าไททันส์ทั้งหมด 12 องค์ เป็นเทพยักษ์หน้าตาคล้ายๆคนแต่ตัวใหญ่มีพลังเยอะมาก เช่นโอเชนัส เรอา แล้วก็คนสุดท้องที่สำคัญมากๆ คือโครนัส
แต่ก็นั่นแหละค่ะ ความสัมพันธ์พ่อลูกมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อูรานอสเริ่มกลัว กลัวพลังของลูกๆกลุ่มนี้ กลัวโดนโค่นอำนาจว่างั้นเถอะ ก็เลยตัดสินใจทำเรื่องที่แบบว่าโหดร้ายมาก คือจับไททันทั้ง 12 คนเนี่ย โยนลงไปขังในทาทารัส ซึ่งทาทารัสเนี่ยมันคือขุมนรกที่ลึกสุดอยู่ใต้โลก ก็คืออยู่ในตัว Gaia เองนั่นแหละค่ะ คิดดูสิคะว่าคนเป็นแม่จะรู้สึกยังไง
โหดร้ายจริง ๆ ครับ แล้วยังไม่จบแค่นั้นนะ ลูกกลุ่มต่อมาคือ ยักษ์ตาเดียวไซโคลปส์อีก 3 ตน พวกนี้เก่งเรื่องตีเหล็ก มีพลังสายฟ้าด้วย แต่ชะตากรรมเดิมครับ โดนพ่อจับโยนลงทาทาลัสไปอีก มีเรื่องเล่าหนึ่งน่าสนใจมาก เขาบอกว่าแสงจากสายฟ้าของพวกไซโคลปส์นี่แหละ ที่ทำให้ทาทาลัสที่มืดๆเนี่ย พอมีแสงขึ้นมาบ้าง พวกไททันที่โดนขังอยู่ก่อน ก็เลยมองเห็นกันคุยกันได้
แล้วก็มีกลุ่มสุดท้ายที่เกิดจากอูรานอสกับ Gaia คือเฮคาทอนเคีย หรือยักษ์ร้อยแขน บางตำราก็ว่า 50 หัวร้อยแขน มี 3 ตนเหมือนกัน กลุ่มนี้พลังมหาศาลน่ากลัวสุดๆเลย แต่ก็ไม่รอดค่ะ โดนพ่อจับโยนลงไปขังเหมือนพี่ๆอีก การกระทำซ้ำๆของอูรานอสเนี่ยมันสร้างความเจ็บปวดความโกรธแค้นให้ Gaia มากๆเลยค่ะ
ครับ ในฐานะแม่นี่คือแบบฝันร้ายเลยนะ เห็นลูกโดนพ่อทำร้ายซ้ำๆแบบนี้ สุดท้ายเธอก็คงทนไม่ไหวแล้วสินะครับ
ใช่ค่ะ สุดท้าย Gaia ก็ตัดสินใจว่าไม่ได้ละ ต้องหยุดเรื่องนี้ให้ได้ เธอวางแผนจะโค่นอูรานอส โดยสร้างอาวุธขึ้นมา เป็นเคียวที่ทำจากแร่อาดามัน เชื่อกันว่าแข็งแกร่งที่สุดเลย แล้วเธอก็ลงไปในทาทารัส ไปคุยกับลูกๆ ชวนให้มาช่วยกัน
แต่ลูกๆก็กลัวพ่อกันมากครับ กลัวอูรานอสสุดๆ ไม่มีใครกล้าเลย ยกเว้นคนเดียวคือโครนัส ลูกคนสุดท้องของเหล่าไททัน อาสาจะลงมือเอง
Gaia ก็เลยมอบเคียวอาดามันให้ แล้วก็วางแผนซุ่มโจมตีให้
พอถึงเวลาที่อูรานอสลงมาหากายาตามปกติ โครโนสที่ซ่อนตัวอยู่ก็ออกมา ใช้เคียวที่แม่ให้มานั่นแหละครับ ฟันอูรานอสเลย ตำนานส่วนใหญ่จะเน้นว่าเป็นการตัดอวัยวะเพศ ซึ่งมันก็เหมือนเป็นการ ตัดทั้งอำนาจการสร้างสรรค์ แล้วก็อำนาจปกครองไปด้วยเลย ก่อนตายเนี่ยอูรานอสก็สาปแช่งโครนอสไว้ว่าต้องจะโดนลูกตัวเองโค่นเหมือนกัน คำสาปนี้สำคัญมากกลายเป็นปมหลักในยุคต่อมาเลย
ค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือ ผลจากการโค่นอำนาจครั้งนี้ เลือดของอูรานอสที่หยดลงบนพื้นโลก คือบนตัว Gaia เองนั่นแหละ กับอวัยวะเพศที่ตกลงทะเลไปเนี่ย มันทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตกลุ่มใหม่อีกนะคะ อย่างพวกอิรินีอิสหรือเทพีล้างแค้น ที่อาจจะสะท้อนเรื่องกรรมจากการกระทำรุนแรงครั้งนี้ แล้วก็มียักษ์ไจแอนท์เกิดขึ้นมาด้วย รวมถึงเทพีอโฟรไดต์เทพีแห่งความรักความงาม ก็เกิดจากฟองคลื่นตรงที่อวัยวะเพศอูรานอสตกลงไปนั่นแหละค่ะ
โอ้โห เกิดเรื่องราวตามมาเยอะเลยนะครับ พอโครนัสขึ้นครองบัลลังก์แทนพ่อ เขาก็ปล่อยพี่น้องไททันออกมานะ ดูเหมือนจะดีใช่ไหมครับ แต่ เขากลับผิดสัญญาสำคัญกับแม่คือกายา เขาไม่ยอมปล่อยพวกไซคลอปส์กับเฮคคาทอนเคียออกมาตามที่ตกลงกันไว้ เพราะเขาก็กลัวพลังของน้องๆกลุ่มนี้เหมือนที่พ่อเคยกลัวนั่นแหละ
ใช่ค่ะ นี่คือจุดที่ทำให้ Gaia ผิดหวังมาก ๆ เลย ลูกชายที่ตัวเองช่วยให้ได้อำนาจมาแท้ ๆ กลับเดินตามรอยพ่อเป๊ะเลย ทั้งเรื่องความกลัว ความไม่รักษาคำพูด มันเหมือนตอกย้ำวงจรเดิม ๆ ที่เธอพยายามจะหนีเลยค่ะ แล้วโครนัสก็แต่งงานกับเรยา พี่สาวตัวเอง ซึ่งก็เป็นไททันเหมือนกัน
แล้วคำสาปของอูรานอสก็เริ่มทำงานในใจโคโรนัสครับ เขากลัวมาก กลัวว่าลูกที่เกิดกับเรยาจะมาชิงบัลลังก์เขาไป ก็เลยแก้ปัญหาด้วยวิธีที่แบบว่าน่ากลัวไม่แพ้พ่อเลย คือกลืนลูกทุกคนลงท้องไปหมดเลย ทันทีที่คลอดออกมา ทั้งเฮสเตีย ดิมิเทอร์ เฮรา เฮเดส และก็โพไซดอน ชะตากรรมของลูกๆก็ซ้ำรอยเดิม แค่เปลี่ยนจากคุกทาทารัส มาเป็นคุกในท้องพ่อแทน
โหดร้ายมากค่ะ ซ้ำรอยเดิมจริง ๆ
ภรรยาท้องลูกคนที่ 6 คราวนี้เธอทนไม่ไหวแล้วครับ เสียลูกไป 5 คนแล้วนี่นา เธอก็เลยแอบไปหากายา ไปขอความช่วยเหลือ ซึ่งกายาเองก็คงไม่พอใจโครนัสอยู่แล้วล่ะ
Gaia ก็ไม่ปฏิเสธค่ะ ช่วยหลานแน่นอน นางก็วางแผนให้เรอาเนี่ย แอบไปคลอดซุสที่เกาะครีตโน่นเลย ไกลๆหน่อย แล้วก็เอาหินก้อนใหญ่ๆ มาห่อผ้า ให้เรอาเอาไปให้โครนัสกลืนแทน คิดว่าเป็นลูก ซุสก็เลยรอด เติบโตอย่างปลอดภัย มีพวกนางไม้คอยดูแล บางตำนานก็ว่าเป็นนางแพะอเมาเทีย
พอซุสโตขึ้น Gaia ก็มาปรากฏตัวครับเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟังหมดเลย แล้วย่าหลานคู่นี้ก็แน่นอน วางแผนโค่นโครนัสอีกรอบ ซุสใช้วิธีทำยาให้โครนัสดื่ม บางตำนานว่าเทพีเมทิสช่วยคิด พอดื่มเข้าไปโครนัสก็สำรอกออกมาหมดเลย พี่ๆทั้ง 5 คน แล้วก็ก้อนหินด้วย
แล้วนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของสงครามครั้งใหญ่เลยค่ะ มหาสงครามไททัน ไทแทโนมาคี สู้กันเป็น 10 ปีเลยนะ ระหว่างฝ่ายไททันรุ่นเก่าที่นำโดยโครนัส กับฝ่ายเทพโอลิมเปียนรุ่นใหม่นำโดยซุสกับพี่น้องที่เพิ่งออกมาจากท้องพ่อ ช่วงแรกๆ นี่ฝ่ายไททันดูจะได้เปรียบนะคะ เพราะเก่ากว่ากำลังพลเยอะกว่า
ใช่ครับซุสก็เลยต้องหาตัวช่วย ทีนี้ก็ตามคำแนะนำของ Gaia อีกนั่นแหละ บางตำนานก็ว่าโพรเมธีอุสแนะนำซุสก็ลงไปทาทารัสเลยครับ ไปปลดปล่อยอาวุธลับที่โครนัสเคยหักหลังแล้วขังลืมไว้นั่นแหละ ก็คือพวกไซคลอปส์กับพวกเฮคาทอนเคีย
พอถูกปล่อยออกมา พวกนี้แค้นโคนัสมากอยู่แล้ว ก็เลยตอบแทนซุสเต็มที่เลยค่ะ พวกไซคลอปส์ก็สร้างอาวุธเทพๆให้ อัศนีบาท สายฟ้าให้ซุส ตรีศูลให้โพไซดอน แล้วก็หมวกล่องหนให้เฮเดส ส่วนพวกเฮคาทอนเคีย ก็ใช้ร้อยแขนของตัวเองนั่นแหละ ระดมปาหินผาก้อนใหญ่ๆ ใส่กองทัพไททันไม่ยั้งเลย สุดท้ายฝ่ายโอลิมเปียนก็เลยพลิกกลับมาชนะได้ โครนัสกับไททันส่วนใหญ่ก็โดนจับไปขังในทาทารัส ปิดฉากยุคไททันไปเลยค่ะ
ครับฟังดูเหมือน Gaia น่าจะ happy นะครับที่ลูกทรราช โดนโค่น หลานรัก ได้ครองอำนาจแทน แต่เรื่องมันก็ยังไม่จบง่ายๆ แค่นั้นอีกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าถึงแม้ Gaia จะช่วยซุสจนได้เป็นใหญ่เป็นโตเนี่ย แต่ความสัมพันธ์ของย่ากับหลานคู่นี้ก็ได้ไม่ได้ราบรื่นตลอดไปนะ มีตำนานเล่าเหมือนกันว่า บางที Gaia เองก็ไม่พอใจวิธีที่ซุสปฏิบัติต่อพวกลูกๆไททันของเธอที่โดนขัง หรืออาจจะเห็นว่าซุสเริ่มใช้อำนาจ เกินไปหน่อย เธอก็เลยส่งอสูรที่แบบน่ากลัวที่สุดเลยอย่างไทฟอน แล้วก็เหล่ากิกันเตส หรือพวกยักษ์ ออกมาท้าทายอำนาจซุสกับเทพโอลิมปัสซะงั้น จุดนี้น่าสนใจมากเลย มันทำให้เห็นว่า Gaia ไม่ใช่แค่แม่ ที่แบบจะเข้าข้างลูกหลานตัวเองตลอดเวลานะคะ แต่เธอคือพลังของโลก คือธรรมชาติที่จะตอบสนองต่อความไม่สมดุล หรือการใช้อำนาจที่อาจจะเป็นภัยได้ เธอเป็นได้ทั้งผู้สนับสนุนแล้วก็เป็นผู้ท้าทายด้วย ซึ่งมันสะท้อนธรรมชาติของโลกจริง ๆ เลยนะ ที่แบบทั้งให้กำเนิด ทั้งดูแล แต่ก็สามารถนำภัยพิบัติหรือการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ มาได้เหมือนกันเมื่อถึงจุดๆหนึ่ง เป็นพลังที่แบบยิ่งใหญ่เกินกว่าใครจะควบคุมได้จริง ๆ ค่ะ
ครับทำให้เห็นมิติที่ซับซ้อนของเธอมากขึ้นเยอะเลย ไม่ใช่แค่ขาวหรือดำ ดีหรือร้าย แต่เป็นพลังธรรมชาติจริง ๆ ที่มีทั้งด้านบวก ด้านลบ แล้วก็คาดเดาได้ไม่ได้ นอกจากเรื่องศึกชิงบัลลังก์แล้ว มันก็มีอีกมุมที่สะท้อนความเป็นผู้พิทักษ์ของเธอด้วยใช่ไหมครับ อย่างเรื่องที่เคยได้ยินมาว่า ส่งแมงป่องไปจัดการนายพรานโอไรออน
ใช่ค่ะ ตำนานเรื่องโอไรออนที่เป็นนายพรานเก่งกาจแต่ดันไปโอ้อวดว่าจะฆ่าสัตว์ป่าให้หมดโลกเลย Gaia ก็เลยทนไม่ได้ส่งแมงป่องยักษ์ไปจัดการซะ อันนี้ก็แสดงบทบาทของเธอในฐานะผู้พิทักษ์สรรพชีวิต รักษาสมดุลธรรมชาตินะคะ ซึ่งมุมมองแบบนี้เนี่ยมันไปเชื่อมโยงกับแนวคิดวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ได้อย่างน่าทึ่งเลยนะคะ ที่เรียกว่าสมมุติฐาน Gaia
สมมุติฐาน Gaia มันเกี่ยวกันยังไงครับ ตำนานโบราณกับวิทยาศาสตร์ยุคใหม่เนี่ย
คือตอนนั้นน่ะชาเชิญเขาไปช่วยออกแบบวิธีตรวจหาสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคาร เขาก็เลยลองเปรียบเทียบชั้นบรรยากาศโลกกับดาวอังคารดู แล้วก็พบว่ามันต่างกันสุดขั้วเลย โลกเราเนี่ยเต็มไปด้วยก๊าซที่แบบว่าพร้อมจะทำปฏิกิริยากันตลอดเวลา อย่างออกซิเจนกับมีเทน ซึ่งตามหลักเคมีแล้วมันไม่น่าจะอยู่ด้วยกันในปริมาณมากขนาดนี้ได้ มันเป็นสภาวะที่เรียกว่าไกลจากสมดุล non equilibrium ในขณะที่ดาวอังคารนี่มีแต่คาร์บอนไดออกไซด์ที่เสถียรมาก ๆ คือเข้าสู่สมดุลทางเคมี chemical equilibrium ไปแล้ว
อ๋อ
ครับ แล้วมันหมายความว่ายังไงครับ การที่โลกเรามันไกลจากสมดุลเนี่ย
เลิฟล็อกก็เลยตั้งสมมุติฐานขึ้นมาค่ะว่า เป็นเพราะสิ่งมีชีวิตบนโลกเรานี่แหละ ที่ไม่เพียงแต่สร้างก๊าซพวกนี้ขึ้นมานะ แต่ยังทำหน้าที่เหมือนเป็นระบบควบคุมขนาดใหญ่ ที่คอยปรับสภาพแวดล้อมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิ ความเค็มของทะเลอะไรพวกเนี้ยให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมกับการดำรงอยู่ของชีวิตมาตลอดเป็นพันๆล้านปีเลย พูดง่ายๆก็คือ โลกทั้งใบเนี่ยทำงานเหมือนสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ superorganism ที่มีระบบควบคุมตัวเอง self-regulating เพื่อรักษาภาวะที่เอื้อต่อชีวิตเอาไว้ คล้ายๆกับร่างกายเรารักษาอุณหภูมิ 37 องศาให้คงที่นั่นแหละค่ะ
โอ้โห นี่มันเหมือนกับแนวคิดโบราณเรื่องพระแม่ธรณีมีชีวิตเลยนะครับ ที่มองว่าโลกไม่ใช่แค่ก้อนหินเฉยๆ แต่มีความเชื่อมโยงกัน มีกลไกดูแลตัวเอง ซึ่งการกระทำของมนุษย์อย่างเราๆเนี่ย ก็ส่งผลกระทบต่อระบบนี้ได้โดยตรงเลย เคยอ่านเจอในบทความวิชาการเหมือนกันครับ เขาบอกว่าการจะพัฒนาเมืองให้ยั่งยืนได้เนี่ย ต้องเริ่มจากการมีทัศนคติที่เคารพสิ่งแวดล้อม มองเห็นความเชื่อมโยงแบบนี้นี่แหละ
ใช่เลยค่ะ มันเชื่อมกันอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะ
ครับ พอฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้ว ทั้งตำนานที่เข้มข้นดุเดือด แล้วก็แนวคิดทางวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่งนี้ มาถึงคำถามสำคัญเลยครับ แล้วเรื่องของ Gaia มันสอนอะไรเราในยุคนี้ได้บ้าง โดยเฉพาะกับพวกเราที่อยู่ในช่วงวัย 30-40 ที่กำลังเจอความซับซ้อนหลายอย่างในชีวิต ทั้งเรื่องงาน ครอบครัว การหาความหมายอะไรพวกนี้ครับ
มีหลายประเด็นเลยค่ะที่ถอดบทเรียนได้ อย่างแรกเลยคือวงจรของอำนาจและความขัดแย้ง ที่เราเห็นชัดๆเลย การโค่นล้มพ่อสู่ลูก ซ้ำไปซ้ำมาอูรานอส โครโนส ซุส มันสะท้อนวัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงอำนาจ การท้าทายของเก่า แล้วก็ความเสี่ยงที่จะทำผิดซ้ำรอยเดิมๆมันชวนให้เรากลับมามองตัวเองนะว่า เราจัดการกับอำนาจหรือความขัดแย้งในชีวิตเรายังไง เราเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนรุ่นก่อน หรือกำลังจะเดินตามรอยเดิมโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่า
จริงครับ เห็นภาพเลย ประเด็นต่อมาก็น่าสนใจคือ ความเป็นแม่ และการปกป้องที่ซับซ้อน Gaia เป็นภาพของแม่ที่ทำทุกอย่างเพื่อลูกจริง ๆ นะ แต่สุดท้ายก็ต้องเจอความผิดหวังเมื่อลูกไม่เป็นอย่างที่หวัง หรือกลายเป็นตัวปัญหาเสียเอง มันสะท้อนความจริงของบทบาทพ่อแม่ หรือแม้แต่การดูแลคนที่เรารักนะครับ ว่ามันซับซ้อนนะ มีทั้งความคาดหวัง ความผูกพัน แต่บางทีก็ต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง หรือยอมรับว่าเราควบคุมทุกอย่างได้จริง ๆ
ค่ะ ประเด็นที่ 3 คือพลัง ความยืดหยุ่น และความคาดเดาไม่ได้ Gaia คือโลก คือธรรมชาติ ที่ทั้งให้กำเนิด โอบอุ้มเรา แต่ก็มีพลังทำลายล้างได้เหมือนกัน เมื่อสมดุลเสียไป นี่คือภาพของความแข็งแกร่ง ความสามารถในการฟื้นตัวหรือ resilience ที่ไม่ว่าจะเจออะไร โลกก็ยังคงอยู่ แต่ในขณะเดียวกันก็เตือนเราถึงความเปราะบาง และความสำคัญของการรักษาความสมดุล ทั้งในธรรมชาติ แล้วก็ในชีวิตเราเองด้วย การรับมือกับความไม่แน่นอน นี่เป็นทักษะสำคัญของวัยนี้เลยนะคะ
ชัดเจนมากครับ อีกเรื่องที่เห็นชัดๆเลยก็คือ ผลกระทบของการกระทำของทุกตัวละครเลย ตั้งแต่อูรานอส โครนอส หรือแม้แต่ Gaia เอง ทุกการตัดสินใจมันส่งผลเป็นลูกโซ่ตามมาหมดเลย มันย้ำเตือนเรื่องความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เราทำว่าทุกอย่างมีผลตามมาเสมอ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม
และสุดท้ายที่เชื่อมกับสมมติฐาน Gaia เมื่อกี้เลยค่ะ คือความเชื่อมโยงและการพึ่งพาอาศัยกัน แนวคิดที่ว่าทุกสิ่งในระบบมันเชื่อมโยงถึงกันหมด ไม่ว่าจะเป็นระบบนิเวศ ครอบครัวหรือที่ทำงาน การกระทำเล็กๆของเรามันส่งผลต่อภาพรวมได้ มันกระตุ้นให้เรามองกว้างขึ้น เห็นความสำคัญของส่วนรวม และตระหนักว่าการดูแลสิ่งรอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติ หรือความสัมพันธ์ต่างๆ มันก็คือการดูแลระบบที่เราเป็นส่วนหนึ่งอยู่ เพื่อความยั่งยืนของตัวเราและทุกคนในระยะยาวค่ะ
ครับ โดยสรุปแล้ว Gaia ก็คือเทพีที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ซับซ้อนมากๆเลยนะครับ เป็นทั้งจุดกำเนิด เป็นแม่ผู้ให้ชีวิต เป็นคนวางแผนโค่นอำนาจทรราช เป็นผู้พิทักษ์ธรรมชาติ แต่ก็เป็นพลังที่น่าเกรงขาม เกรี้ยวกราด แล้วก็พร้อมจะตอบโต้เมื่อถูกคุกคาม หรือเมื่อเสียสมดุลไป
ใช่ค่ะ และขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองไปคิดกันต่อนะคะ จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย จะเห็นว่าการกระทำหลาย ๆ ครั้งของ Gaia มันถูกขับเคลื่อนด้วยความโกรธแค้นต่อความอยุติธรรม หรือความผิดหวังจากการถูกหักหลัง ความไม่พอใจในการใช้อำนาจ แต่ผลลัพธ์ที่ตามมามันก็มักจะนำไปสู่วงจรความขัดแย้งครั้งใหม่ ๆ เสมอเลย วงจรที่ดูเหมือนไม่มีวันจบสิ้นนี้ มันกำลังบอกอะไรเรา ว่าแม้แต่พลังพื้นฐานที่สุดอย่างพระแม่ธรณีเอง ก็ยังต้องดิ้นรนต่อสู้ เพื่อหาจุดสมดุลที่แท้จริง เมื่อมีเรื่องของอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือเปล่า หรือว่าจริง ๆ แล้วนี่คือการสะท้อนธรรมชาติที่แท้จริงของโลกและชีวิต ที่มันไม่มีวันหยุดนิ่ง มันต้องมีการเปลี่ยนแปลง การท้าทาย การปรับสมดุลอยู่เสมอ เพื่อต้านทานไม่ให้อำนาจใดอำนาจหนึ่ง เข้ามาควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ก็น่าเก็บไปคิดต่อนะคะว่า เราจะหาจุดสมดุลในวงจรแห่งอำนาจ และธรรมชาติที่เกิดขึ้นในชีวิตเราเองได้อย่างไรบ้างค่ะ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวนิทานแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม nithaninlife เล่าชีวิตในนิทานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ